เฮ้ย วันนี้ได้รับคำสั่งจากเบื้องบนบ่า ว่าฉันจะต้องมาทำงานวันเสาร์โคตรเบื่อเลยอุตส่าห์นัดเด็กไว้ยังไงใจเย็นๆ ใจเย็นๆไว้ก่อน เรามีแผน เราจะหลอกไอ้วัฒนาเข้ามาทำงานให้ <laughs> ยังไงก็ต้องเก็บอาการไว้ก่อน วัฒนา วันเนี้ยพี่อะได้รับคำสั่งจากเบื้องบนมาว่าเราจะเปิดผลิตทำงานในวันเสาร์และทีมเราสักคนเนี่ยจะต้องอยู่ support ลูกค้า
เอ๊ะ เสาร์นี้เหรอครับพี่ ผมไม่อยากรู้ว่าเรามีทำงานวันเสาร์นี้ด้วยครับ
ฮ่าก็เพราะเอ็งอ่ะมันอยู่มาได้แค่สามเดือนเมื่อเทียบกับพี่ที่อยู่มากว่าสามสิบปีไอ้เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องธรรมดาน้อง ว่าแต่เอ็งรู้ไหมเคล็ดลับในการเจริญเติบโตของพี่นะมันคืออะไร
ขอความกรุณาด้วยครับพี่ ผมอยากเก่งแบบพี่ครับ
เคล็ดลับที่ว่าเอ็งจะต้องรู้จักคำว่าเสียสละส่วนตนและรับผิดชอบยังไงล่ะ
ผมต้องทำยังไงดีครับพี่ ช่วยสอนผมหน่อยครับพี่สมศักดิ์
เอ็งลองคิดดูนะวันเนี้ยมันเป็นโอกาสที่เอ็งจะได้เจริญเติบโตและอนาคตของบริษัทอยู่กับเอ็งแล้ว <laughs> พี่จะมอบหมายหน้าที่อันทรงเกียรติในเสาร์นี้ให้เอ็งเองมาดูแลและเป็นตัวแทนของแผนกเรายังไงล่ะ
ฮะ นี่มันโอกาสที่ดีมากเลยครับพี่ ว่าแต่พี่จะคอยสอนผมใช่ไหมครับ คือ ผมแค่เปิดเครื่องผลิตยังไม่เป็นเลยครับพี่
เฮ้ย นี่เอ็งไม่เคยจำที่พี่สอนเลยหรือไงแต่แค่ไอ้เครื่องโง่ๆเฮ้ยยังไงก็แล้วแต่โอกาสเนี่ยเอ็งจำไว้มันไม่ได้มีมาง่ายๆแค่เอ็งยกมือและยืดอกพร้อมบอกกับพี่ว่าผมจะทำงานนี้และที่เหลือแต่เอ็งมีปัญหาอะไรเอ็งก็แค่โทรหาพี่ เอ็งโทรหาพี่ได้ตลอดเลยไอ้น้องเฮ้ย เฮ้ย ไอ้หน้าโง่ถึงเวลากูจะปิดโทรศัพท์เรื่องอะไรจะมาขัดเวลาแสนหวานที่กูจะคั่วเด็กที่แสนรอมานานล่ะ <laughs> ต้องเก็บอาการไว้ก่อน พอพอกันที ผมละคิดไว้แล้วว่าคุณต้องเป็นคนแบบนี้คุณสมศักดิ์ เอ๊ะ ไอ้น้องระวังคำพูดหน่อยนี่เอ็งคิดจะต่อต้านพี่หรือไงฮะ บ้านะไอ้วัฒนามึงมึงกลายเป็นบอสได้ยังไงเนี่ย บอสครับ นี่คุณไม่รู้หรอคุณสมศักดิ์คุณไม่เคยสังเกตและคุณตรวจสอบอะไรเลยเหรอวันนี้ว่าวัฒนาเขาลานี่นี่คือเวลาของเขานี่ลายเซ็นคุณใช่ไหมคุณสมศักดิ์คุณเป็นคนอนุมัติเองคุณไม่รู้เหรอคุณสมศักดิ์ บอสครับ ผมผิดไปแล้วครับบอส ผมผิดหวังในตัวคุณมาก เอาละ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 เสาร์เนี่ยผมรบกวนคุณ standby ด้วยนะ และคุณจะต้อง report ผมทุกๆชั่วโมง อย่าให้ผมเห็นว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก คุณรับทราบไหมคุณสมศักดิ์ ครับบอส